ก็ต้องศึกษาการ เกิดขึ้นของร่างกายมันเกิดจากอะไรนะ มันก็เกิดจากการผสมธาตุสี่ของพ่อกับของแม่มารวมกันใช่ไหม มันก็เป็นธาตุเนี่ยสเปิร์มกับอะไรกับไข่มันก็ทำมาจากธาตุทั้งนั้น มันมารวมตัวกันแล้วมันก็ขยายตัวเซลล์ ในร่างนั้นมันก็เริ่มขยายตัว เซลล์มันก็เป็นธาตุ เป็นธาตุที่ผสมด้วยดินน้ำลมไฟอยู่แล้ว แล้วมันก็ขยายตัวแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆด้วยการเติมธาตุของแม่แม่ก็ส่งเพิ่มธาตุเข้าไปในร่างของทารก ผ่านสายสะดืออย่างเงี้ย มันก็เป็นการเอาธาตุมาก่อสร้างร่างกาย ธาตุสี่นี้ก็เหมือนวัสดุก่อสร้างเวลาเราสร้างบ้านเนี่ยเราต้องมีวัสดุก่อสร้างใช่ไหม ต้องมีอิฐหินปูนทรายมีเหล็กมีอะไรต่างๆแล้วพอสร้างเสร็จก็กลายเป็นรูปร่างบ้านขึ้นมา เราก็มองไม่เห็นอิฐหินปูนทรายแล้วเพราะเราตกแต่งทาสีอะไรสักอย่างจนกระทั่งมันกลายเป็นบ้านที่สวยงามขึ้นมา แต่ความจริงมันก็มาจากอิฐหินดินทรายปูนอะไรต่างๆเหล่านี้ ร่างกายของเราก็มาจากธาตุสี่ ธาตุสี่ที่เข้ามาทางร่างกายของแม่ก่อน แม่ก็เอาลมเข้าไปหายใจเข้าไปก็เป็นธาตุลม ดื่มของเหลวดื่มน้ำต่างๆก็เป็นธาตุน้ำกินของแข็งเข้าไปก็กินข้าวก็เป็นธาตุดิน ธาตุไฟก็ได้จากแสงอาทิตย์ความร้อนอย่างนี้ มันก็เข้ามารวมตัวกันแล้วมันก็ มาสร้างอาการ32ขึ้นมา พออาการครบ32ร่างกายอยู่ในครรภ์ไม่ได้ก็คลอดออกมาใช่ไหม พอคลอดออกมาเราก็เติมธาตุของเราเองแล้วทีนี้เมื่อก่อนอาศัยแม่เติมให้ พอเราคลอดออกมาปั๊บเราก็ต้องหายใจเองแล้ว ดื่มน้ำเองแล้วหิวน้ำก็ร้องขอน้ำ ขอน้ำขอน้ำนมแม่ก็ให้น้ำนมเป็นทั้งธาตุดินธาตุน้ำผสมกันไป ความร้อนเราก็ได้จากความร้อน ของดวงอาทิตย์เนี่ย มันก็มาผสมกันทำให้ร่างกายของเราเติบโตขึ้นมา ก็ด้วยธาตุสี่เนี่ย ไปจนกระทั่งถึงเวลามันตายไป แล้วตายไปอะไรเกิดขึ้นนะถ้าเราปล่อยร่างกายทิ้งไว้ไม่ไปเผาไม่ ร่างกายมันก็จะธาตุมันก็จะแยกออกจากกัน ธาตุลมที่เคยเข้ามันก็ไม่เข้าแล้วแล้วแต่ออกมาทางเป็นกลิ่นระเหยออกมา ธาตุน้ำมันก็จะไหลออกมาตามทวารต่างๆทิ้งไปนานๆร่างกายก็แห้งกรอบกลายเป็นดินไปธาตุไฟก็ออกไปตั้งแต่ตามธาตุลมไป เวลาคนตายปั๊บไปจับดูร่างกายของคนตายมันจะเย็นนะ เพราะธาตุไฟมันออกไปแล้ว ศึกษาดูการเข้าออกของธาตุสิมันก็ไม่มี อีกวิธีหนึ่งจะดูว่าร่างกายนี้ตัวเราอยู่ตรงไหนถ้าเราว่าร่างกายเป็นตัวเราเราลองชำแหละร่างกายออกมาดู แยกเป็นชิ้นส่วนเรา ร่างกายเราอยู่ที่ผมหรือเปล่าอยู่ที่ขนหรือเปล่าเราเป็นผมหรือเปล่าเราเป็นขนหรือเปล่า เราเป็นเล็บหรือเปล่าเป็นฟันหรือเปล่าเวลาเราโกนผมทิ้งไปเราตายเราหายไปกับผมหรือเปล่ามันก็ไม่หาย แสดงว่าในร่างกายนี้ไม่มีตัวเราเลย ตัวเรามันไม่ได้อยู่ในร่างกายมันเป็นอยู่ในตัวรู้มันออกมาจากความคิดปรุงแต่งนั่นเองไปคิดสร้างตัวเราขึ้นมา ความจริงมันแค่เป็นความคิดของตัวรู้คือจิตที่มาครอบครองร่างกายนี้เท่านั้น เราต้องศึกษาแบบนี้มันถึงจะเห็นชัดว่าไม่มีตัวตนในร่างกายของเรา เป็นการรวมตัวของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ แล้ววันหนึ่งมันก็จะต้องแยกตัวกันออกไป เวลาคนตายนี่ ไม่มีใครตายแล้วมันเป็นการแยกธาตุสี่ที่เคยมารวมตัวกันมันก็แยกกลับไปสู่ ที่ตั้งของมันธาตุดินก็กลับไปอยู่กับดินธาตุน้ำก็กลับไปอยู่กับน้ำธาตุลมก็กลับไปอยู่กับลม ธาตุไฟก็กลับไปอยู่กับไฟ